สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา หมักจุลินทรีย์สายพันธุ์สรรพสิ่งนะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ ของโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนที่ผมไปอบรมมานะครับที่ พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับ วันนี้ผมก็จะมา หมักหัวเชื้อใหม่เพราะว่าของเดิมที่มีอยู่เนี่ย ใช้หมดแล้ว ก็ส่วนผสมนะครับก็จะประกอบไปด้วย หัวเชื้อ สรรพสิ่งน้ำแล้วก็ผงก้อนนะครับ แล้วก็จะมีอาหารของจุลินทรีย์นะครับ อาหารของจุลินทรีย์ก็จะมีลำลำอ่อน แล้วก็ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลเนี่ยเราจะใช้กากน้ำตาล น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำอ้อยอะไรก็ได้นะครับ วันนี้ผมใช้น้ำตาลทรายเพราะชนิดอื่นไม่มี แล้วก็นมเปียงครับ อันนี้เป็น อาหารของจุลินทรีย์ครับ เป็น น้ำหมักผลไม้รสเปรี้ยวเจ็ดชนิดนะครับ รายละเอียด ค่อยว่ากัน เริ่มแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเอาน้ำมาที่เราจะมาหมักนะครับ เอามา แช่ด้วย ต้นกล้วยหั่นเล็กๆก่อนนะครับ เพื่อให้เขา ไม่มีพวกคลอรีนหรือสารเจือปนอื่นๆนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือหรือสองวัน แล้วก็ค่อยเอาน้ำเนี่ยมามาหมักได้สำหรับหัวเชื้อนะครับชุดนี้นะครับต้องซื้อนะครับ เพราะว่าโครงการเขาจะ ผลิต หัวเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้ขายนะครับ ก็ มันจะเป็นลักษณะเป็นน้ำนะครับ ประมาณหนึ่งลิตร แล้วก็เป็นผง ประมาณหนึ่งกิโลครับ แล้วก็ เป็นก้อนครับ ก้อนเนี่ยทั้งหมดจะได้มาหกก้อนนะครับ ต่อหนึ่งชุด แล้วก็จะมีอาหารที่เป็นนมเปียงมาให้อีกหนึ่งลิตรนะครับ อันนี้ผมใช้หมดแล้ว แล้วก็อันนี้ผมจะหมัก แบ่งครึ่งนะครับ ไม่ไม่ใช่เต็มสูตร ถ้าเกิดเต็มสูตรเลยทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยก็จะ ได้ หัวเชื้อที่เป็นน้ำเนี่ยประมาณสองร้อยลิตรครับ เต็มถังนี้เลย แต่วันนี้ผมจะหมักแค่ประมาณ เอ่อเจ็ดสิบลิตรครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำแบบ เอ่อเกษตรหรือทำไร่ทำนาที่หลายไร่นะครับ ผมจะทำแค่สวนผักประมาณสักงานเดียวเอง ผมก็เลยเอ่อแบ่งสัดส่วนนะครับ ลดสัดส่วนลงมา วันนี้ผมจะใช้แค่ประมาณ อันนี้มันเหลือครึ่งหนึ่งของรอบที่แล้วนะครับ ผมก็จะใช้แค่ประมาณ เอ่อสองในสาม ประมาณนั้นนะครับ
ก็พูดเลย
เริ่มแรกนะครับก็จะเอา กล้วยที่เราแช่ไว้ในน้ำออกนะครับ แล้วก็เอาน้ำเนี่ย มาใส่ถัง อันนี้เป็นถังผสมนะครับ หรือถังที่จะใช้สำหรับคนให้เข้ากัน คุณประภัยก็ทำคล่องนะครับทำกับผมมาหลายรอบแล้วแต่พูดไม่ค่อยเก่งครับวันนี้ผมก็จะเป็นคนถ่ายเอง นี่นะครับก็จะเป็นสวนผักที่ผมจะทำหัวเชื้อจุลินทรีย์นี้นะครับ มาใช้กับสวนผักนี้ที่ผมกับคุณอภัย นำไปหมักกับ เศษอาหาร จากครัวเรือนนะครับ แล้วก็เอามาฝังไว้ที่ได้กินผักงอกงามที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเห็นก็จาก จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เมื่อใส่น้ำไปแล้วนะครับ เราจะเอาลำอ่อนใส่ไปก่อนเลยประมาณห้ากิโล เพราะว่าลำอ่อนนี่จะ เอ่อ คนแล้วก็ เข้ากับน้ำได้ยากมากต้องค่อยๆคนใส่ไปทีละน้อย
หมดเนาะ
หมดเลย ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับหลักสูตรนี้ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บ พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติได้แล้วก็จะมีหลักสูตรให้ได้เรียนรู้กันนะครับ อันนี้ผมจะประยุกต์นะครับเพราะว่าปกติแล้วจะต้องทำ สูตรใหญ่แล้วก็เยอะกว่านี้ อันนี้ก็ประยุกต์เอาตาม พื้นที่ที่เรานำจะนำจุลินทรีย์ตัวนี้ไปใช้ทำปุ๋ยทำอะไรต่างๆนะครับ คนทางเดียวกัน สำหรับในถังหมักนะครับเราก็จะใส่น้ำไว้ประมาณ สี่สิบลิตร แล้วก็แช่ ต้นกล้วยหั่นเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ลำเริ่มละลายเข้ากับน้ำแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลเข้าไป น้ำตาลผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลนะครับ ถ้าให้ดีอ่ะจะใช้น้ำอ้อยคั้นสดนี่จะดีมากเลยนะครับ แต่กากน้ำตาลเนี่ย คือมันจะต้นทุนถูกที่สุดไอ้พวกน้ำอ้อยน้ำตาลเนี่ยมันก็จะสูงหน่อยแต่มันจะดีกว่านะครับถ้าเกิดเป็น กากน้ำตาลเนี่ยก็เหมือนเป็นเศษน้ำตาลเหลือทิ้งมีพวก สารเคมีอะไรต่างๆเยอะนะครับก็ถ้าเกิดเอาไปใช้กับพืชบางชนิดเนี่ยอาจจะไม่ได้เช่นพวกพืชตระกูลส้มเนี่ย เห็นท่านอาจารย์เขาบอกว่าจะทำให้เกิดโรคแคคเกอร์ได้ง่ายนะครับ ผมก็เลยเลือกที่ใช้น้ำตาลดีกว่า ต่อไปครับหัวเชื้อสรรพสิ่งแบบผงนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยว ถ่ายให้เพื่อนดูหน่อย อ่าอันนี้เราจะใช้ อ่าสองในสามของทั้งหมดนี้นะครับเพราะเราจะแบ่งทำ ทำเยอะเดี๋ยวเราจะใช้ไม่หมด ต่อไปนะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์สรรพสิ่งน้ำนะครับ ก็สองในสามเช่นเดียวกันครับ เขย่าแล้วใช่ไหม เยอะกว่านั้นมั้งเออสองในสามไป และตัวนี้นะครับเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ เขาเรียกว่านมเปียงเราจะใช้ประมาณหนึ่งลิตรครับ เพราะว่าตัวนี้หายากครับ แล้วก็ราคาแพงด้วยเรา ใช้เยอะเปลือง โอเค หมดเลยอ่ะ
หมดแล้ว
ก็หมดเลยหมดเลยงั้นหมดเลยที่บ้านมีอีก ต่อไปนะครับก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ คนไปในทางเดียวกันนะครับ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็เทใส่ถังหมักเลยครับ เททุกอย่างลงไปในถังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คน ส่วนผสม ที่เราเทลงไปในถังให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราเติมน้ำไว้ในถังเนาะยังไม่มีส่วนผสมใดๆแล้วเราก็เติม อ ของที่เราผสมในถังลงไปอีกทีนะครับ ถังด้านนอก เราก็ยังไม่ค่อยเข้ากันนะครับเราก็ต้องคน คนไปในทิศทางเดียวกันนะครับทุกขั้นตอนนี้ต้องสะอาดเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะปนเปื้อนของ เชื้อจุลินทรีย์ตัวร้ายก็ได้นะครับ อาจจะทำให้ ประสิทธิภาพ ตอนเอาไปใช้งานนี้ด้อยลงไปนะครับ คนทุกอย่างภายในถังเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ น้ำหยุดนิ่งแล้วก็ฟองเริ่มน้อยลงนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ จุลินทรีย์ ก้อนลงไปนะครับ ซึ่งเป็น ขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวรอน้ำนิ่งก่อนครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทิ้งให้น้ำภายในถังนะครับ ตอนนี้นิ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะเอา จุลินทรีย์สายพันธุ์สรรพสิ่ง แบบก้อนนะครับ ลงไปในถังนะครับ วันนี้ผมจะใช้สองก้อนคือวางตรงข้ามกัน วางด้านล่างนะครับ อีกก้อนนะครับ แบบนี้ ตรงข้ามกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดฝา ให้สนิท วิธีหมัก จุลินทรีย์สายพันธุ์สรรพสิ่งเนี่ยนะครับ หรือ เรียกเป็นทางการว่า จุลินทรีย์อะตอมิกนาโนนะ ควรที่จะใช้ถังหมักที่ปิดมิดชิดแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันพวกแมลงวันหรือแมลงอะไรต่างๆเนี่ยมารบกวนหรือทำให้เกิดหนอนเกิดอะไรต่างๆหรือเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้นะครับแล้วก็เราจะเจาะ ถังนะครับแล้วก็ต่อสายลักษณะนี้นะครับแล้วก็หาขวดน้ำแล้วก็ใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาสายเนี่ยจุ่มลงไปเพื่อเวลาเราหมัก น้ำหมักหรือจุลินทรีย์ตัวนี้แล้วนะครับหรือตัวอื่นก็ตามนะครับเขาจะเกิดแก๊สนะครับเวลาหมัก ก็เราจะเอาแก๊สเนี่ยมาน็อกไว้ในน้ำก่อนนะครับไม่เพื่อไม่ให้ปล่อยสู่บรรยากาศนะครับ ป้องกันก๊าซเรือนกระจกอะไรต่างๆเนี่ยครับลดโลกร้อน ช่วยโลกนะครับแล้วก็เราควรที่จะทำความสะอาด ปากถังนิดนึงครับเพราะว่าเราทำ น้ำอะไรต่างๆส่วนผสมเมื่อกี้หกไว้นะครับเพื่อ ป้องกัน การติดเชื้อหรือ มาลงแมลงวันมารบกวนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันเรามาดูกันนะครับว่า เชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้จะเดินดีไหม หลังจากที่หมักได้ระยะเวลา เจ็ดถึงสิบห้า วันนะครับก็ จะเริ่มเห็นฟอง เป็นเม็ด แล้วก็เป็นลาขาวลักษณะนี้นะครับเมื่อเราเปิดถังดู เห็นไหมครับอันนี้เป็นลักษณะของเชื้อจุลินทรีย์ที่เดินดีมากนะครับจะเป็นฟองอากาศปุดออกมาเป็นกลมๆลักษณะนี้เลยแล้วก็เป็นลาหรือเป็นคราบขาวๆเนี่ยคือตัวจุลินทรีย์ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราหมักแล้วไม่เกิดปฏิกิริยาแบบนี้เป็น ลาหรือเป็นคราบสีอื่นๆเช่นสีดำสีแดงหรือสีอื่นๆเนี่ยก็แสดงว่ามันมีตัวจุลินทรีย์ตัวเลวนะครับเยอะกว่าหรืออาจจะมีขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งปนเปื้อนหรือ ไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้จุลินทรีย์ อะตอมิกนาโนหรือจุลินทรีย์สายพันธุ์สรรพสิ่งที่แท้จริงนะครับ หลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยแห้งปุ๋ยน้ำหรือจะไปหมักเป็นฮอร์โมน เพื่อนำไปใช้ในการลด พืชผลทางการเกษตรได้หลากหลายมากเลยครับผมจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้นะครับยกตัวอย่างการประยุกต์ใช้นะครับนำไปหมักเป็นปุ๋ยสรรพสิ่งแห้งหรือปุ๋ยแห้งนำไป ใช้ใส่ต้นไม้นะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ทำยา กำจัดวัชพืชหรือแม้กระทั่งฮอร์โมนบำรุงพืชผลทางการเกษตรนะครับลองเข้าไปดูใต้คลิปนี้ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ลองนำไปประยุกต์ทำใช้กันดูนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ